สนุกมาก สบายมาก เรื่องต่อไปขอเป็นนางเงือก
ขออยากเป็นนางเงือก
ขอเป็นนางเงือกได้ไหม สักทีเถอะเฮ้ย อันนี้เป็นการถ่ายที่พวกเราชอบที่สุด
ไม่อยากขึ้นแล้ว
เพราะมันสบายที่สุดเลยจากทุกอย่างที่ถ่ายมา อยากจะบอกว่าเราเปลี่ยนไหม
เพราะเราชอบดำน้ำ
เป็นแบบนางเงือกเราทุก activity อยู่ในน้ำ
อยากเป็นนางเงือก
ยืนคุยกันแบบในน้ำอะไรเงี้ย ไม่ร้อนด้วย
ว่ายน้ำไม่ไหวแพมอยู่อย่างงี้
อยู่อย่างงี้ให้
อย่างงี้ อยู่อย่างเงี้ยที่เกาะช้าง
วันนี้ได้ลองเป็น คนจมน้ำ สนุกมากสบายมากเรื่องต่อไปขอเป็นนางเงือก
ขออยากเป็นนางเงือก
ขอเป็นนางเงือกได้ไหมอยากยืนคุยกันในน้ำ
เลย เรามาทวน blocking กันอีกที staff จะให้เราไปยืนที่ หน้าประตูเข้ามาจากนั้น เดินตามเข้าไปในพรมแดง ลงบันไดไปยังจุดที่มีเทปเขียว อีก 45 องศาเพื่อหันทางมุมกับกล้องที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ แล้วก็อย่าลืมยิ้มตกคนดู
จริงๆแล้วอันนี้เป็นซีนเปิดตัวของเราทั้งสองคนก็คือเป็นซีนแรกที่จะเห็น
ซีนแรกเลย
หวงกับหลินในฐานะผู้จัดการคือเราว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกเราสองคนมีหน้าตายเป็นอาวุธ ใช่ไหมเราดูแบบว่า อยู่ข้างในยังไงอีกเรื่องนึง
ข้างในแบบนี้แหละ
อันนี้คือ section ถ่ายรูปเป็นตัวละคร
เป๊ะมาก
ผู้จัดการสาวต้องแพ้สิ ไว้สอนน้องในโมไงไว้สอนแบบ เอาห่วงว่าเจ้าอย่างนี้
มาถึงก็เอาของจริงมาป้อง
เอาหัวไปลูก
ชีสเปื้อนค้าง เป็นหลักฐานหมดเลยเธอ
จะบอกนะเจ๊ขายเอาเงินไปโปะบ้านอ่ะ โอ้ เจ๊ก็รู้ไหมว่าแฟนรักของพวกนี้มากขนาดไหน โอ้ไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่ เด็กโดนขโมยของเล่นอะ รู้สึกผิดเลยอะเมื่อกี้อะ
มันส่งถึงใช่ไหม
ใช่แฟรงค์เล่นดีมากเลยนะ ดูเข้าถึงบทมากอะดูแบบรักจริงๆ
แต่ยังไม่กล้ากอดตู้
กลัวกลัวหล่น
ชอบใจมากค่ะ เต้นดีมาก เลเขาอยากโชว์ performance
ไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ บ๊ายบาย เสร็จแล้วจ้า
และถึงเวลาที่เราจะเผยโฉมหน้านักแสดงตัว secret ตัวแรกของพวกเราแล้วนะคะ ขนาดดิฉันยังลุ้นจนตัวโก่งไปด้วย เอาละค่ะมาช่วยกันนับถอยหลังวินาทีประวัติศาสตร์นี้กันนะคะ 5 4 3 2 1 เปิดหน้ากากเลยค่ะ
อีกนิดค่ะชิคกันอีกนิดค่ะ อุ้ยได้แล้วอุ้ย
แกะดู โอเค นี่ไง นิ่งสิ คุณเป็นแกะ เรื่องแกะดีไหมตัวติดกันแบบนี้แหละ
แก๊ปครับต้องดี
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ มิโมซ่า
สนุกไหมคะ
เก่งมาก สนุกมากเลยของพี่สนุกไหม
เลิศ สนุกมากค่ะ แต่แบบข้างหน้าก็ลดความสวยลงนิดนึงเนาะเกรงใจพี่หน่อยนะคะ เราจะได้แบบเลิศไปด้วยกันแต่ว่าชอบมากคนนี้
โอ้ย แต่เลิศไปด้วยกันนะ
เล่นไปด้วยกันเล่นไป
สนุก
เลิศ
ด้วย
เออ
มากนะ
กัน
เลิศไปเลิศมากๆรอชมค่ะรอชม
ซีนเปิดเลย
ฝากซีนเปิดตัวพวกเราด้วยนะคะ ฝากพวกเรา
ใน Queendom The Series ซ่อนใจไว้ที่เธออย่าลืมมาติดตามพวกเรานะคะ
ดูได้ที่ WeTV นะคะ เมื่อกี้เหมือนมีคนอยากออกกล้องชื่อโนเกียเขาเดินมา
เอื้อกำลังจะรีบหนีกลับบ้านนะคะทุกคน
อุ้ยผม
ดูดิเลิกกองแป๊บเดียวเอ้ยเลิกกองแป๊บเดียว
ดูสภาพ
ใช่
เรายังอยู่กันอยู่
ยังไม่ถึง 3 นาทีเลย
ไปแล้ว
ผมกลับนะครับ <laughs> ผมโนเกียนะครับ ก็ฝากตัวละครเอื้อไว้ อกในใจทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สองคนนี้ด้วยนะครับ
หมายถึงว่าฝากคุยต่อเดี๋ยวเรา
อ๋อ
โอเค ไปแล้วบ๊ายบายบาย
จะไป
โอเคครับผมก็ bye bye